เม็ดมันอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวนะ
หืม
เม็ดเนี่ยนะปกติก็เอาเนื้อมาเสิร์ฟลูกค้าเม็ดเจ๊ก็ทิ้งไปสิจะเอามาได้ยังไงล่ะคะ
เจ๊คะไม่ได้นะคะที่หนูอยากกินเนี่ยคือหนูอยากกินเม็ด
กินเม็ด
อะจุย
เจ๊หนูจะเอาไหมคะเจ๊
สิบชุดนะจ๊ะรอสักครู่นะเดี๋ยวฉันทำให้จ้ะเดี๋ยวแม่ค้าทำให้ร้อนๆเลยนี่มะม่วงสิบลูกด้วยนะโอเคจ้า อ่ะเดี๋ยวมะม่วงจะให้แม่ค้าปอกให้หรือจะกลับไปปอกเองจ้า
โอ้เดี๋ยวไปบอกเองดีกว่าจ้า
อ๋อดีดีเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันดำนะอ่ะเนี่ยเลือกลูกสวยๆให้เลยนะสิบลูกใช่ไหม
เอาสิบลูกจ้ะ
ได้จ้า นี่โอเคอันนี้นะโอ้โหสวยๆเลยนะเอ๊ะขายดีจังเลย นี่จ้าสิบชุดชุดละห้าสิบกับห้าร้อยนะจ๊ะ
อ๋อ อ่านี่จ้ะ
อ๋อขอบคุณจ้ารอแป๊บนึงนะเดี๋ยวลังทอนตอนห้าร้อยนะคะขอบคุณมากนะคะไว้มาอุดหนุนใหม่นะ
จ้า จ้าเดี๋ยวอร่อยมาอุดหนุนใหม่จ้า
อร่อยแน่นอนอุ้ยวันนี้ขายดีจังโอ้ดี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 เอ้ยขายดิบขายดีจังเลยเอ๊ะวันนี้นี่แปลกมากเลยนะขายมาเป็นสิบปีไม่เคยมีวันไหนขายดีอย่างนี้มาก่อนอยู่ดีๆลูกค้าก็สั่งเอาสั่งเอาโอ้แปลกมากเลยอะซื้อกันทีสิบชุดสิบชุดงงจริงๆโอ้แต่ก็ดีนะแม่ อยู่ดีก็ฮิตกินข้าวเหนียวมะม่วงกันขายดิบขายดีขายดิบขายดีโอ้เชิญนั่งค่ะลูกค้า
เจ๊ขอข้าวเหนียวมะม่วงชุดหนึ่งครับ
ได้เลยค่ะเอาน้ำมะม่วงน้ำดอกไม้หรืออกล่องดีคะ
เอาน้ำดอกไม้ครับ
ได้ค่ะรอสักครู่นะคะ อ่ะปอกมะม่วงก่อนเดี๋ยวเลือกลูกสวยๆให้เลยนี่ลูกสวยๆกำลังกินเลยนะ อ่ะได้แล้วจ้าได้แล้วจ้าข้าวเหนียวมะม่วงนะนี่ทานให้อร่อยนะคะ
หืมน่ากินสุดๆ หืมอร่อยมาก หืม หืมเจ๊ข้าวเหนียวมะม่วงร้านเจ๊อร่อยมากเลย
โอ้โอ้ค่ะโอ้โหถึงขั้นเลียจานเลยเกลี้ยงเลยเชื่อแล้วจ้า
เจ๊เจ๊งั้นเดี๋ยวผมขอสั่งกลับบ้านห้าชุดเลย
ห้าชุดเลยเหรอ
ครับ
อุ้ยได้จ้ะได้รอสักครู่นะเดี๋ยวเจรีบทำให้อุ้ยทำไมช่วงนี้ขายดิบขายดีอย่างนี้เนี่ยอุ้ยคนนั้นก็สั่งสิบชุดกินที่ร้านยังสั่งอีกห้าชุดอุ้ยขายดีขายดี
ครับ
โอ้ยทรายนี่มันจะอะไรกันนักกันหนานี่นี่เราเดินตามหาร้านข้าวเหนียวมะม่วงมาจะทั้งวันแล้วนะเดินไปหลังตลาดเขาก็บอกว่าหมดไปหน้าตลาดเขาก็บอกมาหมดอีกอ่ะ
นั่นนี่วันนี้เราจะได้กิน
โอ้ยจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย
มา ได้แล้วจ้ะสามร้อย
ไม่มีข้าวเหนียวมะม่วงเลยอ่ะหาข้าวเหนียวมะม่วงที่ไหนก็ไม่เจอเลยข้าวเหนียวมะม่วง
ขอบคุณนะคะ
นั่นน่ะสิ เจอไหมเนี่ย
ทราย
ไหนอะ
ทราย
อะไรพิมพ์
ข้าวเหนียวมะม่วง
เฮ้ย
เจอแล้วเหรอ
เจอแล้ว
เออเออ
เจอข้าวเหนียวมะม่วง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูจ๋า
เจ๊ เจ๊ร้านเจ๊ขายอะไรคะ
ข้าวเหนียวมะม่วงจ้า
เย้ ว้าว
เดี๋ยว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 หนูจ๋า
เจ๊ ขอบคุณมากนะคะเจ๊
เออเออเออทำไมต้องดีใจขนาดนี้มีมีอะไรกันหรือเปล่าจ๊ะ
หนูตามหาข้าวเหนียวมะม่วงมาทั้งทั่วประเทศเลยนะจ๊ะเจ๊โอ้โหเนี่ยเราร้อนกันมากเลยค่ะเหงื่อแตกซิกเลยนะคะเจ๊
ใช่ค่ะทั่วประเทศเลยค่ะ
เออเออเออ
ค่ะ
นี่จะบอกว่าเดินไปหลังตลาดก็หมดไม่ว่าจะไปที่ไหนก็หมดหมดเลยค่ะเพิ่งมาเจอร้านเจ๊ขายเนี่ยค่ะ
เหรอ เดี๋ยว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 อุ้ยนี่
ดีใจมากดีใจมาก
อยากกินแล้วก็ตามหากันขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่สิคะ
ใช่ค่ะแต่ว่ามันหมดทุกที่เลยบางร้านก็บอกว่ามีคนเหมารวมหมดไปเลยอะค่ะเจ๊
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ้าวจริงเหรอ
มีแค่ร้านเจ๊นี่ค่ะที่เรามาเจอเนาะ
ใช่ใช่โอ้ยโชคดีมากเลย
เออเออโอเคโอเคโอเคจ้าจ้า อ่ะกินไหมกินไหม
กินไหมอะ
เอ้ากินสิพิมพ์ถามได้โอ้โหหามาทั้งวันแทบตายเนี่ย
เออจริงด้วยเอาเอากินค่ะเจ๊กินค่ะกิน
อ่าได้นั่งจ้ะนั่งนั่งเลยนั่งเลยเอาเอาคนละ
เอานั่งนั่งนั่ง
นั่งเลยใช่ไหมคะ
ชุดมาไม่ไม่ใช่ค่ะที่โต๊ะสิคะ
อ๋อโอ้ยดีใจไปหน่อยตื่นเต้น
งงตุง
อ่ะคนละชุดนะชุดละห้าสิบนะจ๊ะโอเคนั่งเลยจ้ะนั่งเลยจ้ะเอ่อราดกะทิไหมจ๊ะหนู
ค่ะ ราดค่ะ
โอเคได้เลยจ้าใส่ถั่วไหมจ๊ะ
ใส่ค่ะ
โอเค มาแล้วจ้ะข้าวเหนียวมะม่วงสองชุดนะ
เอ๊ะขอบคุณค่ะ
ว้าว
ทานให้อร่อยนะคะ
เดียวนะคะเจ๊
เออ
นี่อะไรคะ
เออข้าวเหนียวมะม่วงหนึ่งชุดไงจ๊ะ
ทำไมมันมีมาแค่นี้อะคะเจ๊
ก็หนึ่งชุดไงจ๊ะเจ๊ก็ให้มะม่วงครึ่งลูกแบบเนี้ยชุดละห้าสิบจ้า
นี่มันครึ่งลูกตรงไหนคะเจ๊
เอ้าก็จานเนี้ยครึ่งลูกจานนี้อีกครึ่งลูกรวมกันก็เป็นหนึ่งลูกก็ถูกแล้วไง
อืม เจ๊คะ
เอออะไรคะ
ถ้ามันครึ่งลูกจริงนะคะแล้วไหนเม็ดล่ะคะเจ๊เม็ดมันอยู่ไหนคะ
เดี๋ยวนะ
อืม
เม็ดเนี่ยนะปกติก็เอาเนื้อมาเสิร์ฟลูกค้าเม็ดเจ๊ก็ทิ้งไปสิจะเอามาได้ยังไงล่ะคะ
เจ๊คะไม่ได้นะคะที่หนูอยากกินเนี่ยคือหนูอยากกินเม็ด
กินเม็ด
อะจุย
เจ๊หนูจะเอาเม็ดค่ะเจ๊เจ๊อย่ามาหลอกลวงประชากรนะคะเจ๊เอาเม็ดมาเลยค่ะ
อ่ะ
ประชาชนนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆอ่ะเม็ดเม็ดเม็ดยังอยู่ยังอยู่นี่นี่ไงนี่ไงไงเม็ดเม็ดเม็ด
เอามาเลยค่ะเจ๊เม็ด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 เย่เอามาโหเจ๊นี่เจ๊หลอกลวงกันชัดๆเลยนะคะแล้วปกติเจ๊เอาเม็ดไปไว้ไหนคะ
เออเจ๊ก็ทิ้งไปสิจะเอาเนื้อให้ลูกค้าแล้วก็เม็ดทิ้ง
เอาไม่ได้นะคะเม็ดเนี่ยเป็นส่วนอร่อยสุดแล
อ่าได้ได้ถ้าเธอจะกินเม็ดหนูจะกินก็กินเลยจ้า
้วโหเจ๊ ใช่ค่ะนี่อุ้ย
อ้าว
โอ้โห
อือหืออร่อยอ่ะอื
นี่ เฮ้ยพิมพ์
ม
นี่ที่เธอหาข้าวเหนียวมะม่วงมาทั้งวันเนี่ย
หืม
เพื่อดูดเม็ดเหรอ
ใช่สิก็นี่นะส่วนของมะม่วงเนี่ยเม็ดอร่อยที่สุดแล้วเนื้อเนี่ยมันธรรมดาไม่มีใครเขากินกัน
โอ้ก็กินกันนะ
เฮ้ยเออแล้วแล้วที่มิลลิอ่ะมิลลิกินข้าวเหนียวมะม่วงบนคอนเสิร์ตอ่ะ
หืม ผิดเขากินผิดไม่ ต้องกินแบบนี้มันถึงจะอร่อยโอ้ยรู้เรื่องไม่รู้เรื่อง อือหืออร่อยจังเลย
อืม กระโดดใหญ่เลยโอ้หน้าเลอะ
อืม
เออเอ้ยพิมพ์พิมพ์นี่ฉันว่าไหนๆอ่ะเราก็ได้กินข้าวเหนียวมะม่วงแล้วอ่ะเดี๋ยวเราถ่ายรูปไว้หน่อยไหมอัพลงโซเชียลว่าเราแบบอุ้ยได้กินข้าวเหนียวมะม่วงโอเคไหมเออเดี๋ยวถ่ายเลยถ่ายเลยนะ
ฮะ อืมโอเคโอเคได้เลย ไปเลย
อุ้ยมันจะน่าเกลียดนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เอ้ย
อือหื อ
โอ้โห
อืม นี่เราอัพลงโซเชียลแบบเนี้ยเพื่อนๆต้องอิจฉาแน่ๆเลยว่าเราอะตามเทรนด์สุดๆของมะม่วงตอนเนี้ยเป็นสิ่งที่หายากที่สุดเลย
อุ้ยอุ้ยใครโทรมาใครโทรมา ฮัลโหล ร้านข้าวเหนียวมะม่วงค่ะใช่ค่ะฮะ ยี่สิบชุดเหรออ่ะเดี๋ยวมารับใช่ไหมคะได้ค่ะได้เดี๋ยวจะรีบทำให้เลยค่ะได้อุ้ยมีพอมีพอยี่สิบชุดนะคะสวัสดีค่ะอุ้ย ไม่ขายดีอย่างนี้นี่ยี่สิบชุดเกือบหมดแล้วนี่ตายตายตายรีบทำรีบทำเดี๋ยวลูกค้าจะมารับแล้ววันนี้นะขายเกลี้ยงเออขายมาเหลือกลับบ้านต้องไปกินน่าจะเป็นข้าวเหนียวมะม่วงอยู่แล้วเนี่ยโอ้ยวันนี้ขายหมดสักที
เอ้ยพิมพ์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 ฉันว่าเดี๋ยวเราอะ
ฮะ อืม
สั่งกลับไหม
จะดีเหรอทาย
ด
เออีโอเคโอเคโอเค
อ่าฮะ
เจ๊ค่ะเจ๊ค่ะ
ว่าไงคะ
เอากะเพราหมูแกงจืดค่ะ
เอ้ยเอ้ยพิมพ์
ฮะ
เธอเธอสั่งอะไรอะ
ก็สั่งกับข้าวไง
โอ้โหฉันน่ะบอกว่าให้สั่งเนี่ยสั่งข้าวเหนียวมะม่วงกลับบ้านไม่ใช่กลับข้าว
อ้าวฉันก็ไม่รู้นี่ทรายวันหลังเธอจะพูดอะไรก็พูดให้มันเคลียร์ๆหน่อยสิโอ้ยพูดไม่รู้เรื่อง
โอ้ยเธอเนี่ยไม่ได้เรื่องเลย
อ้าวมาว่าฉันอีก
โอ้ยเดี๋ยวฉันสั่งเอง
จ้า
เจ๊คะเจ๊คะ
จ๋าว่าไงจ๊ะ
เดี๋ยวเอาข้าวเหนียวมะม่วงกลับบ้านสองชุดค่ะ
ฮะ สั่งกลับบ้านแล้วหนู เออไม่ทันแล้วว่ะ
ทำไมเจ๊
ก็เออ
ฮะ หมายความว่ายังไงอะคะเจ๊
ก็พ่อหนุ่มคนนี้เขาเพิ่งสั่งชุดสุดท้ายไปเมื่อกี้นี่เองจ้าหมดแล้ว เออเอออะไรคะเนี่ยเออเอออย่าวันน้ำมาจิ้มมะม่วงเจสิ
เจ๊คะ มันหมดชุดสุดท้ายตรงไหนคะอย่ามาหลอกลวงกันนะคะเจ๊นี่มันยังเหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ตั้งหลายชุดนะคะเจ๊มาชุดสุดท้ายอะไรกันคะ
นี่ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมีลูกค้าโทรมาสั่งยี่สิบชุดแล้วทีเนี้ยมันก็เลยเหลือแค่หนึ่งชุดเท่านั้นทีนี้ชุดสุดท้ายเนี่ยพ่อหนุ่มคนเดียวเขาเพิ่งสั่งเมื่อกี้นี่เองก่อนที่น้องเขาจะสั่งมาฉะนั้นตอนนี้มันหมดแล้วจะไม่ทันแล้วจ้า
โอ้โหพิมพ์เป็นเพราะเธอแท้ๆเล่นมุกกับข้าวอะไรเนี่ยโอ้ยฉันน่ะต้องซื้อไปฝากแม่ด้วยแม่รอกินอยู่เนี่ย
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูคือว่าอ่าเจ๊จะทำไงดีล่ะเนี่ยก็มันเหลือชุดสุดท้ายแล้วว่าหนุ่มคนนี้เขาสั่งไปแล้ว
ไม่ได้นะคะเจ๊หนูสั่งก่อนในใจค่ะหนูสั่งไว้ในใจก่อนแล้วใช่หนูคิดแล้วด้วยใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะแล้วหนูก็มาที่นี่ก่อนด้วย
มาที่นี่ก่อนใช่
แล้วหนูเป็นลูกค้าประจำนะคะเจ๊
เอาประจำเพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะคะวันนี้
ก็นั่นแหละค่ะเจ๊เจ๊ก็จำหน้าหนูหนูไว้เจ๊จะได้จำหน้าหนูได้ไง
ประจำค่ะ
เอาไปทำแล้วเหรอจ๊ะ
คะเจ๊ ใช่ค่ะเจ๊เจ๊ไม่ได้ด้วยค่ะหนูอยากกินมากเลยอ่ะไม่งั้นหนูคงไม่ได้กินอีกแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจเย็นๆเอาใจเย็นๆนะใจเย็นๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเจรจาก่อนอันนี้นี่นี่นี่อ่ะป้าหนุ่มจ๊ะเดี๋ยวอันนี้เอางี้เอางี้พรุ่งนี้ค่อยกินอันเนี้ยให้น้องผู้หญิงนี้ไปก่อนนะน้องผู้หญิงนี้เขาไปก่อนนะโอเคไหม
ไม่ได้เจ๊ยังไงชุดสุดท้ายต้องเป็นของผม
เออ
ไม่ได้นะคะเจ๊ยังไงพวกเราก็ต้องได้ค่ะ
ใช่ ใช่เจ๊
เออเออยังไงดีล่ะเนี่ยอ๋อ
อ่านี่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 เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวฉันอะแก้ปัญหาให้
เออเออค่ะค่ะ
ยังไง
อ่าเจ๊คะข้าวเหนียวมะม่วงอะเจ๊ขายชุดเท่าไหร่นะคะ
อ่าค่ะ ชุดละห้าสิบไงจ๊ะ
ชุดละห้าสิบโอเคงั้นเดี๋ยวหนูเนี่ยให้เจ๊เจ็ดสิบเลย
เจ็ดสิบเหรอ อ่ะได้ได้ได้งั้นงั้นเดี๋ยวขายอยู่แล้วกันนะ
เดี๋ยวก่อนเจ๊
ฮะเออว่าไงอ่ะ
ผมเอาเลยหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยให้หนึ่งร้อยเหรอ
โอ้โหหนึ่งร้อย
ใช่เราห้ามยอมเด็ดขาดเลยนะเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไม่ยอมเหรอ อ่ะงั้นเจ๊หนูให้ร้อยยี่สิบ
โอ้
ร้อยยี่สิบเหรอ เออเออร้อยยี่สิบแล้วร้อยยี่สิบตอนนี้ร้อยยี่สิบแล้วจ้า
ร้อยห้าสิบเจ๊
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบแล้วจ้าร้อยห้าสิบ
อย่าไปยอมเขาเราอย่าไปยอมเขาเราสู้เราสู้
ไม่ยอมเหรอ อ่ะ ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบอ่ะร้อยเจ็ดสิบจ้าร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบครั้งที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบครั้งที่
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเก้าสิบ
สอง ร้อยเก้าสิบอ่ะร้อยเก้าสิบครั้งที่หนึ่งร้อยเก้าสิบสองร้อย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 ครั้งที่หนึ่งอ่ะสองร้อยครั้งที่สองสองร้อยครั้งที่สามปิดประมูล
โอ้ ร้อยเก้าสิบ ร้อยเก้า สองร้อย
ข้าวเหนียวมะม่วงชุดสุดท้ายของร้านปิดที่สองร้อยบาทน้องผู้หญิงคนนี้เป็นคนได้ไปเสื้อเขียวนี่นะคะได้ไปอะตบมือ
เย้
เดี๋ยวเจ๊เอาให้เลยนะสองร้อยนะจ๊ะ
ฮะ สอง ใช่ เราไม่มีตังค์อะขอยืมตังค์หน่อยได้ไหมสองร้อย
โอ้ยพิมพ์
ฮะ
เธอจะบ้าเหรอ
ทำไมอะ
ข้าวเหนียวมะม่วงอะไรสองร้อยอ่ะเธอก็จ่ายเองส
อ้าว อ้าวิแต่ว่าเธอบอกเธอจะซื้อไปให้แม่ไม่ใช่เหรอฉันอุตส่าห์ช่วยเธอนะ
โอ้ช่วยอะไรล่ะอุ้ยไม่เอาหรอกข้าวเหนียวมะม่วงสองร้อยอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันคุ้มค่านะข้าวเหนียวมะม่วงเซตสุดท้ายอร่อยมากเลยนะทราย
เฮ้ย เมื่อกี้เธอพูดสองร้อยเธอก็จ่ายเองเลยฉันไม่เอา
แต่เธอจะซื้อไปให้แม่นะ
ฉันไม่เอา
โอ้ยสองร้อยใครจะไปสู้ได้
อ่ะข้าวเหนียวมะม่วงชุดสุดท้ายของร้านนะคะสองประมูลไปอุ้ยมีค่ามากสองร้อยบาทนะนี่รวมกับที่กินที่ร้านชุดละห้าสิบสองชุดทั้งหมดก็สามร้อยพอดีจ้า
เธอจ่ายเลยฉันให้เธอเธอจ่าย
สามร้อยจ้า
โอ้โหพิมพ์เธอเนี่ย
สามร้อยสามร้อยจ่ายให้ฉันด้วยฉันไม่ได้พกตังค์มา
อะไรของเธอเนี่ยฉันต้องกินข้าวเหนียวมะม่วงสองร้อยโหอันนี้ค่ะเจ๊สามร้อยค่ะ
สามร้อยจ้า ขอบคุณนะคะ
แม่เธอดีใจตายเลย
วันหลังมาอุดหนุนใหม่นะ
อร่อยเลยนะ โอ้ยข้าวเหนียวมะม่วงสองร้อยพิมพ์นี่ถ้าแม่ฉันถามอ่ะฉันจะบอกว่าเท่าไหร่เนี่ย
เธอก็บอกว่าแม่หนูไปประมูลมานะสองร้อยเลยมีค่ามากเลยแม่
โอ้ ย ถ้าฉันบอกว่าสองร้อยอ่ะแม่ก็ตีหัวฉันตายอ่ะสิ
อ้าวโอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะทราย
แพงขนาดนี้
มันมีค่าไงนี่ถ้าเกิดมันถูกๆมันก็เบเบมันก็จะไม่มีค่าแต่พอมันแพงเนี่ยมันจะมีค่าไงอ่ะไปกลับบ้านกลับบ้าน
โอ้ยสองร้อยไม่ไหวมั้ง
เจ๊เอามาได้แล้ว
อะไร ก็บอกไปแล้วชุดสุดท้ายขายไปแล้วไงอันนี้ยี่สิบชุดที่เหลือนี้มันมีคนจองหมดแล้วหมดหมดหมด
โอ้เจ๊เลิกเล่นมุกได้แล้วไม่ใช่มะม่วงอะเงินเงิน
แหมรู้แล้วล่ะนะทวงยิกทวงยิก อืมค่าจ้างเออนี่ <laughs> อ่ะยี่สิบบาททำได้ดีมากพรุ่งนี้มาอีกนะปั่นราคาเก่งแบบเนี้ยเจ๊จะใช้งานเราประจำเลยโอเคไหม
โอเค
เออพรุ่งนี้มาอีกนะ
โอเคครับเจ๊
แปลกมากข้าวเหนียวมะม่วงเนี่ยอยู่ดีๆก็ขายดิบขายดีอย่างวันนี้ขายหมดเกลี้ยงแถมจ้างเด็กมาปั่นราคาอ่ะสู้ราคาอีกโอ้โหได้กำไรตั้งกี่เท่าตัวเนี่ยพรุ่งนี้เอาอีกเนี่ยเตรียมมาเยอะกว่านี้อีกโอ๊ยทำไมคนเราเป็นอะไรนะอยู่ดีๆก็ฮิตข้าวเหนียวมะม่วงขึ้นมางงงงงง